สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอพัดลมไอเย็นอากาศร้อนมากทนไม่ไหวก็คือตัวนี้ทำมาจาก ลังใส่ของธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในบ้านเลยคือครั้งนี้คือผมไม่เสียเงินสักบาทเลย พัดลมนี่ก็ พัดลมทั่วไปนะครับ ที่เขาซื้ออยู่ตาม ร้านขายคอม ทั่วๆไปก็มันดัดขาเอาขามันออกแบบนี้ เอาออกซะแล้วก็ทำตัวยึดใหม่ ตัวนี้ ตัวนี้อย่างนี้ทำตัวยึดใหม่ ส่วนข้างบนตอนแรกคือผมตอนที่ ผมเปิดใช้งานไปมันจะมีความรู้สึกเหมือนตื้อๆคือ สรุปก็คือพัดลมมันดูดอากาศไม่เข้ารูที่ผมเจาะไว้มันไม่พออากาศมันไม่ผ่านลูกชายผมก็เลยแนะนำว่า ให้เพิ่มพัดลมตัวหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่พัดลมขนาด 22 โวลต์นะครับ แต่ตัวหัว USB มันใช้ได้แค่ 5 โวลต์ ซึ่งผมว่ามันก็ดีเพราะว่าเสียงจะได้เบาลง เราต้องการแค่อากาศให้มันโฟลว์ผ่านตัวน้ำแข็งซึ่งอยู่ข้างในมานี้มาดูน้ำแข็งก่อน น้ำแข็งเราก็เอาน้ำใส่ขวดแล้วก็ไปแช่ไว้ในช่องแช่แข็ง พอมันละลายเป็นน้ำหมด แล้วก็กลับไปแช่ใหม่ ตรงนี้คือผมไม่ต้องการดราม่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องบอกว่าปอดชงปอดชื้นผมไม่ได้เปิดตลอดเวลา ผมเปิดเฉพาะตอนที่ผมร้อนจะจัดเท่านั้นเอง นะแล้วด้านหลังมันก็จะเป็นระบบไฟแบบนี้ ก็เป็นสายหัวพ่วง USB อันนี้หัวแปลง iPhone เลยนะ สตีฟ จ็อบส์คงดีใจ <laughs> วันนี้ลูกชายปิดเทอมก็เลยมาเป็นช่างกล้องให้ก็เดี๋ยวจะลองเปิดทดสอบการใช้งานดู ก็ไม่ยากครับ เปิดสวิตช์ เสียงก็จะประมาณนี้ พัดลมก็ทำงานตัวนี้คือเป่าออก ตัวนี้ดูดเข้า อากาศมันจะผ่านตัวไอเย็นของตัวขวดน้ำซึ่งเป็นน้ำแข็งอยู่ มันก็จะเย็นๆอยู่ครับ ถึงแม้จะไม่เท่าแอร์แต่ผมคิดว่า มันก็สนุกดีที่ได้ชวนลูกชายทำอะไรตอนปิดเทอมใช่ไหมครับอาได
ครับ
ยังไงเย็นไหม
เย็น
พูดดังๆ
เย็น
รีวิวหน่อยสิว่าอากาศเย็นดีไหม
เย็นดีครับ
ขอบคุณมากครับ